ก็กราบสวัสดีนะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ผมเผลอไปดันกดแข่งขันนะแป๊บหนึ่งนะ ผมตัดต่อนะ เออไม่ต้องก็ได้เออเขาไปกันหมดแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค <laughs> ชน โอเคนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับ map ตำนานของความเร็วนะครับ ซึ่งใครเคยเล่นบ้าง map นี้นะครับ เป็น map ที่เกี่ยวกับตำนานของความเร็วนะ ซึ่งตอนนี้ผมเล่นมานานแล้ว ตอนนี้ก็เลเวลห้าสิบเลเวลสูงสุดก็คือห้าสิบนะครับ ตอนนี้ผมเลเวลห้าสิบ ผมวิ่งเร็วมากเลยทุกคนดูดิอุ้ย เร็ว เร็วกว่าเด็กแมปแว้นอีกไหมเนี่ย ชน ผมชอบชนนะเออ เนี่ยครับ วิ่งเร็วมากดูดิอู้หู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  โอเค แล้วจะมาอุ้ย <laughs> โอ้ยชนอีกแล้ว ผมเป็นคนที่ชอบชนอ่ะ เออชนนั่นไงตกน้ำ <laughs> ผมมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ตามผมมา โอ้ย ผมจะเข้าประตูเนี่ย โอเค ก็เป็นเกมที่ เป็นแบบที่เล่นแล้ว หัวร้อนจัดๆ <laughs> ไม่ได้หัวร้อนขนาดนั้นหรอก ไม่ได้หัวร้อนจนลบเกมทิ้งเลย ไม่ใช่นะ โอ้ยมันหัวร้อนจนแบบ มันแบบวิ่งเร็วเกินแล้วแล้วแล้วถึงเส้นชัยแล้วอ่ะเออแล้วแล้วมันแล้วมันไปตกลาวา เออ แล้วต้องเริ่มใหม่อ่ะเออเนี่ย หัวร้อนตรงนี้แหละครับ <laughs> บางทีทุบโทรศัพท์เลยนะ จริง เฮ้ย มา นี่มันมีให้แข่งขันด้วยนะครับ แนะนำผู้เล่นใหม่อย่าเพิ่งมาแข่งนะครับ เพราะได้ที่ที่โหลนี่ ผู้เล่นใหม่มันจะวิ่งช้านะครับ วิ่งช้าเท่าเต่าเลยแหละ ช้ากว่าเต่าอีกบอก แต่แชมเปี้ยนเนี่ย เขาจะวิ่งเร็วนี่ ดูผมดิ อย่างเช่นผมอะผมวิ่งเร็วนะ <laughs> ผมผมเคยได้ที่หนึ่งอยู่ประมาณ เอ่อหนึ่งประมาณยี่สิบสามสิบรอบอะเคยได้ที่หนึ่งอยู่ ก็ เป็นแบบที่เล่นก็ สนุกดีนะครับ สนุกก็เท่าเท่านี่เลย สนามรบที่แข็งแกร่ง อืม โอเค ตอนนี้ผมได้ที่สองอะโอ้ ยังไงดีวิ่ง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 มีแบบนี้มันมีอะไรที่เกี่ยวกับวิ่งอย่างเดียวเลย ไม่มีอย่างอึก <laughs> ผมชอบชนนะ ชนแล้วมันโอ้โห โทษเนี่ย <laughs> หัวโป๊ก <laughs> ตายแล้วอย่างนั้นอ่ะ เออ ก็ไม่มีอะไรมากนะก็มาเล่น ไม่ดูนะ แบบนี้ใครอยากเล่น ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ได้นะครับ ก็คือตำนานของความเร็วทุกคนพิมพ์ไปเลยนะ ตำนานของความเร็วเออพิมพ์ไปเลยนะค้นหาเกมเลย ค้นหาแมปเลยเออ มันจะก็กดไปที่อันแรกนะ แต่ว่าที่จะค้นหาได้เจอเนี่ยรับรองให้เป็นภาษาไทยนะครับ ให้เปลี่ยนการตั้งค่าเป็นเป็นภาษาไทยอ่ะเออ ภาษาอังกฤษก็มันน่าจะไม่เจอแหละเออภาษาอังกฤษอ่ะ น่าจะเป็นแมปอื่นอ่ะ แมปอื่นที่ ที่เข้าไปแล้วโดนหลอกรหัสบิน <laughs> ไม่หรอกไม่หรอกเป็นแมปที่แบบไม่ค่อยมีคนเล่นนะ แต่วันนี้ก็มีคนเล่นอยู่อุ้ย ไปดิ อ๋อเกมค้าง เกมค้างผมกดกดกด ใช่แล้วมันค้างนะเมื่อกี้ อันนี้ด่านสั้นๆนะสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่ผมก็ เฮ้ยผมได้ที่สองเหมือนเดิม เฮ้ย ทำไมผมได้ที่สองบ่อยมากเลยอะ โอเค ก็วันนี้ก็เล่นสนุกดีนะ จนแบบเป็นวิ่งอะวิ่ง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 แบบพี่ตูนอะเร็วกว่าพี่ตูนอีกอะบอก เงี้ยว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  ประมาณนี้แหละครับที่นี่อาจจะถ่ายไม่ จะถ่ายไม่นานมากนะ โอเค เย้เย้ ผมได้ที่สองตลอดเลยผมบอกอืม วันนี้นะก็แค่มารีวิว map นะเออมารีวิว map นะแล้วทุกคนอาจจะสงสัยนะไปวงกลมนี่คืออะไรเก็บแล้วมันจะมีความเร็วให้นะครับ ก็คือความเร็วที่เก็บได้เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นสีแดงแหละ สีส้มก็ลองมานะสีส้มสีเหลืองก็ ก็น่าจะ <laughs> ต่ำสุดแล้วมั้ง วิแข่งขัน รอบนี้จะถ่ายประมาณ ไม่นานมากนะครับอืม สักห้านาทีหกนาทีเลยก็ได้ มีคนล็อกกี้มาแข่งด้วย อ้าว ทำไมผมไม่กระโดดสูง มาเราหน่อยอ่ะ ผมไม่ได้ที่สาม ผมไม่ได้ที่สามอ่ะเออคือ เงี้ยว สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายนะผมก็มารีวิว map ให้ดูนะครับ โอเค แล้วเวลาทุกคนเข้ามาใหม่นะผู้เล่นเข้ามาใหม่ มันจะมีรับของขวัญด้วยนะ เนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยของขวัญนะครับ ซึ่งผู้เล่นใหม่เข้ามาไม่ได้ มันไม่ได้จะอยู่โลกนี้นะ มันจะไปอยู่โลกธรรมดานะครับ แต่อันนี้ผมอยู่ในโลกหิมะก็คือโลกสอง นี่ครับมันผู้เล่นใหม่สามารถมามารับของขวัญได้นะ ในโลกหนึ่งก็มีนะเป็นของขวัญสีทองนะ แต่ต้องกระโดดสูงก่อนอ่ะ เออ ถึงมันจะรับได้เพราะมันอยู่บนตึกอ่ะ เออ ผู้เล่นใหม่มามันจะกระโดดไม่สูงไง แล้วเวลาจะมาโลกสองได้แล้วครับ ทุกคนต้องต้องนี่ก็ไม่รู้ ก็ลองทำไปเรื่อยๆจนจนกว่ามันจะบอกให้ไปอ่ะ เออ ก็จะมีให้เล่น obby น้อยๆนะครับ obby เล็กๆน้อยๆ ก็นะครับ ก็ ไม่ยากเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย เฮ้ย ก่อนจะลามาแข่งขันกันก่อน <laughs> น้ำมันขึ้นมาแล้วอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆ ตอนนี้ผมอยู่ระดับเอ่อ นักวิ่งที่ลุกไหม้นะ โอเค มันมันมันเด็กแว้นข้างบ้านแว้นเด็กแว้นที่เร็วกว่าเด็กแว้นธรรมดาอีก เฮ้ย ผมได้ที่หนึ่ง ผมได้ที่หนึ่งทุกคน Oh my god ผมได้ที่หนึ่ง เห็นป่ะทุกคนข้างบนอะ Oh my god ผมได้ที่หนึ่ง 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 Oh my god โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย อืม โอ้ย